สวัสดีครับ แดดจ้าหน่อยนะครับ ฤดูหนาวเมฆไม่มีนะครับ แดดเปรี้ยงเลย แค่แปดโมงครึ่งเองนะครับ แดดแรงมาก อยู่ที่แปลงไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับ ผ่าน ฤดูฝนที่ผ่านมานะครับ ผมใส่ ปุ๋ยขี้วัวนะกอละประมาณสองกระสอบเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ ให้น้ำ จนดิน อ่าไม่ให้ไม่ให้ดินแห้งเลยนะครับ ก็คุมโคนด้วยเศษใบไม้เศษ ฟางเศษ กาบอ้อยต้นอ้อยนะครับ ก็จะไม่ให้ เปิดพื้นเปิดหน้าดินในบริเวณโคนกอไผ่เลยนะครับ ตอนนี้ก็หน่อ หน่อขึ้นมาใหญ่มากนะครับ เริ่มเริ่มใหญ่มาก แล้วก็ กิ่ง ลำต้นอะไรก็เริ่มใหญ่เริ่มโต แล้วก็หน่อใหม่ๆก็ผุดขึ้นมา สร้างลำพี่ลำน้องมาเรื่อยๆลำลูกมาเรื่อยๆนะครับ จน ขยายกอขยายเงาได้ ได้ใหญ่ได้ แข็งแรงนะครับ พอสมควรแล้วนะครับ ปีหน้าได้ขยายพันธุ์แน่นอนได้ได้ตอนกิ่งแน่นอนนะครับ เพราะว่า พยายามให้ดินมันชื้น มันจะโตต่อตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นฤดูแล้งหรืออะไรก็ตามนะครับ มีคาร์บอนก็คือขี้วัวนะครับ เป็นคาร์บอนที่มีสารอาหารเยอะนะครับ แปลงนี้เป็นเบอร์เก้านะครับ ขึ้นมาแล้วครับผมหน่อใหญ่เริ่ม ผุดขึ้นมาเยอะเริ่มสร้างงอเอ้ยสร้างกอสร้างเง่านะครับ นี่ครับ เริ่มเลย เริ่มมาแล้วครับ นะฮะ อึ๊บอึ๊บ นะเห็นนะฮะนี่ เห็นไหม จากตอนแรกอะเล็กๆนั่นนะฮะ ตอนนี้เริ่มขึ้นมาแล้วครับปุ๊บเริ่มเลยครับ เดี๋ยวปีหน้าตอนกิ่ง ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ประมาณเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยที่ที่ที่ฝนเริ่มเริ่มตกชื้นๆเนี่ยเดี๋ยวจะตอนกิ่งนะครับ ปีหน้ามีน้องท่านมา <laughs> อยากได้กิ่งตอนผมยังไม่มีนะครับ เดี๋ยว ปีหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแบ่งให้นะครับ เนี่ยกอนี้ก็ขึ้น เนี่ยเริ่มเริ่ม นะครับ อู้ไม่ได้เดินมาดูสองสัปดาห์ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้หน่อใหม่ๆขึ้นมา เวลาที่เง่าแข็งแรงมีสะสมอาหาร เวลาจะขึ้นขึ้นจนแบบเราจำไม่ได้ครับหน่อไหนเป็นหน่อไหน เพราะมัน มันขึ้นไวมากเลย มันขึ้นตลอดนะครับ ขึ้นตลอด ปกติยังไม่ค่อยมีใช่ไหมเราก็จะจำกิ่งจำลำได้ ตอนนี้มันขึ้นมา พึบพับพึบพับแล้วแล้วก็ ไม่ค่อยได้มาดูเลย <laughs> ไม่ค่อยได้มาถ่ายดู ขึ้น เร็วมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เวลาที่มันแก่ถ้าเราจะคัดคัดกอคัดลำ สีของสีสีมันจะต่างกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งกอ อันนี้ผมปล่อยน้ำมาใส่ร่องให้มันมีความชื้นในบริเวณแปลงสักหน่อย นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่นี่ครับ กอนี้เป็นเป็นกิ่งเล็กไม่ค่อยโต แต่ว่า ดกมากเลย ปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้า <laughs> นี่หน่อใหม่มาอีกแล้ว เนี่ย นี่พันธุกรรมของเบอร์เก้าเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆจะซื้อกิ่งพันธุ์ อ่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งของแท้นะครับซื้อ กับ สวนต้นฉบับหรือซื้อกับสวนที่มีตัวตนนะครับอย่าไปซื้อกับพวก Facebook ที่มันยิงแอดขายเป็นมิจฉาชีพนะครับ เบอร์เบอร์เบอร์เก้านะครับตอนกิ่งก็ได้นะครับชำเง่าก็ได้ชำลำก็ได้ นะครับ มัน ขยายพันธุ์ได้หลายวิธีนะแล้วก็ดกมากหนอดกหนอใหญ่นะครับอันนี้ขนาดเพิ่งปลูกเอง ดกมากเลยนะครับสร้างกอได้ไว มาอัปเดตให้ดูกันนะครับ ซื้อกับแหล่งที่น่าเชื่อถือนะครับ ถ้าจะซื้อกับผมก็ ต้องรอปีหน้านะครับเดี๋ยวจะพอได้แบ่งให้นะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เบอร์เก้า นะครับ มันเป็นไผ่ไผ่บงหวานเมืองเลยที่ตายขุยนะครับที่อาจารย์เปียนะครับเก็บเมล็ดแล้วก็มาปลูก นะครับแล้วก็คัดสายพันธุ์จนได้เบอร์ที่ดีที่สุดเลยนะครับเบอร์เก้าเนี่ย เบอร์จัมโบ้ผมว่ายังไม่ดีเท่าเลยเพราะจัมโบ้จะไม่ดกเท่าเบอร์เก้า เบอร์เก้าสร้างเง่าสร้างกอได้ไวครับนี่ว่าดูมันขึ้นมาดิครับ ปึ๊บซื้อทั้งทีซื้อไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้า ดีมากเลยนะครับแนะนำเลย คนปลูกก่อนจะเล่าให้คน จะเล่าสิ่งที่ดีๆให้คนรุ่นต่อๆให้คนที่ปลูกทีหลังได้นะครับ ซื้อก็จะเป็นช่อง Facebook เอ้ยโทษทีช่อง YouTube หรือ Facebook ของอาจารย์เปียนะครับคนที่คัดสายพันธุ์นะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะ Facebook แก อาจารย์วรรณบดีรักษานะครับ ผมก็ไป add เป็นเพื่อนกับแกไป add เป็นเพื่อนกับลูกสาวแก เพราะว่าเขา ตั้งชื่อกันเป็นไผ่บงหวาน <laughs> ทั้งครอบครัวเลย ขยันมากครอบครัวอาจารย์โอ้ผมไปดูในเฟซเห็นได้ปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกผักหวาน เอ้ยไม่ปลูกหวานปลูกไอ้อะไรนะเออน่าจะปลูกด้วยผักหวานปลูกผักบุ้งปลูกข้าวโพดปลูกจนโอ้โห ก็เลยเขา ก็เลยงงว่าโอ้โหทำไมขยันได้กันได้ขนาดนี้ขยันกันทั้งครอบครัวทั้งพ่อทั้งลูก โอ้ย เนี่ยคัดสายพันธุ์ดีๆให้กับเกษตรกรด้วย ซื้อต้นเดียวพอครับซื้อต้นเดียว ผ่านไปหลายพันธุ์ได้เป็นป่าเลยนะครับเบอร์เก้าเนี่ย ดกมากเลย ครับ ถ้าใจดีซื้อกับสวนต้นฉบับนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ถ้าถ้าไม่อยากให้โดนมิจฉาชีพหลอก <laughs> เขา ไม่ได้ไม่ได้ได้มาฟรีนะแพงมากนะครับเง่าเง่าใหญ่เง่าละพันนะครับ <laughs> แต่ว่าการซื้อ กิ่งพันธุ์เนี่ยมันซื้อแค่ครั้งเดียวแล้วมันขยายพันธุ์ได้ต่อได้ไวนะครับเพราะฉะนั้นมันคุ้มมากเลย มันอยู่ได้ตลอดไปนะครับ ไผ่ยังอยู่เราไปก่อนนะครับไผ่อยู่ได้เป็นร้อยแปดสิบถึงร้อยปี คนเราไม่ถึงนะครับแล้วอย่างเพิ่งเพิ่งมีมาแค่สิบปีเองเพราะฉะนั้นโอ้อีกนาน ไผ่ยังอยู่ครับแต่ผมไปก่อน <laughs> โอเคนะครับนี่ อัปเดตกันส่วนเง่าแล้วก็กิ่งตอนที่ปลูกใหม่ก็ทยอยตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แปลงนี้ก็ประมาณหกสิบได้มั้ง หกสิบต้น อันนี้เป็นปลูกที่ เพิ่งปลูกที่ปลูกตามมานะครับ ปลูกสลับกับอ้อยเอาอ้อยมาเอาอ้อยมาแซมปลูกไว้ มีกล้วยด้วยนะครับ ปลูกทั้งทีต้องปลูกปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งทั้งที ปลูกเบอร์เก้าเลยนะครับคุ้มมากๆเลย หนอดกหนอใหญ่นะครับ โตไว หนอดกหนอใหญ่โตไวสร้างกอได้ไวมาก นี่ครับผ่านแค่หนึ่งฝนเองนะครับผ่านมาแค่ฤดูฝนหนึ่งฝนเองพรึบพรับเลย นะครับ ถ้าใครอยากได้กิ่งพันธุ์ ซื้อถ้าถ้าไม่กลัวโดนมิจฉาชีพหลอกเอาของปลอมมาขายก็ ก็รอผมปีหน้าก็ได้นะหรือไปซื้อกับสวนอาจารย์ก็ได้นะครับ ชื่อ Facebook อาจารย์ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งอ่าชื่อชื่อแกนะ แต่ชื่อเนี้ย ในตั้งกันโหก๊อปปี้กันกระจัดกระจายเลยนะครับดูดีๆนะครับ หรือไปที่ YouTube ก็ได้นะครับไปที่ YouTube หลายๆช่องเขาก็ ลงถ้าซื้อก็ช่อง YouTube อ่ะจะปลอดภัย ได้ของแท้นะครับเป็นไผ่บงหวานเบอร์เก้าของแท้นะครับ เพราะว่ามีตัวตนจริง นะมีแหล่งที่มาจริงไม่ใช่ซื้อกับ เพจ Facebook ที่มันที่เขายิงแอดขายแล้วก็ไปเอาไผ่อะไรก็ไม่รู้ ไผ่ เขาไม่มีหน้าสวนจริงอ่ะไอ้พวกนั้นในมิจฉาชีพ ไม่ใช่ไม่จะจะว่ามิจฉาชีพไม่ใช่คือคือเอาของปลอมมาหลอกขายอ่ะพูดง่ายๆนะครับมันก็มิจฉาชีพนั่นแหละก็โจรนั่นแหละอ่ะ ส่งของไม่ใช่ของจริงอ่ะก็คือพวกพวกโกงนั่นแหละนะครับ โอเคนี่ครับอัปเดตกันนะครับ ไผ่หวานกินดิบได้ ลวกก็หวานหอมอร่อยนะมัน นะเหมือนกินข้าวโพดเลย กินข้าวโพดอ่อนเลยนะครับ อร่อย สวยกอไม่รกไม่มีหนามแต่งกอดีๆนี่โอ้ย มีน้ำรดสักหน่อยนี่กินเก็บกินไปเลยครับทั้งปี และอีกอย่างหนึ่งคือ พืชอะไรที่มันทนแล้งได้ขนาดนี้ได้ดีเท่าไผ่บงหวานเนี่ย แล้ว แล้วไม่ใช่ทนแล้งเดียว ทนน้ำท่วมอีกต่างหาก ยอมนะครับ <laughs> สำหรับไผ่บงหวานนี่ยอมเลย ผมปลูกแต่พืชทนทนแล้งทนน้ำท่วมนะ ไผ่อ้อยกล้วย นะครับ ไผ่อ้อยกล้วย ผมปลูกสามตัวนี้แหละนี่เนี่ยพืชที่ผมจะปลูกผมปลูกแค่สามตัวนี้แหละ ปลูกอะไรที่มันทนแล้งสุดๆเพราะผม ผมอยู่นี่ โอเคมาอัปเดตพาชมบรรยากาศสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ สวัสดีครับ เออลืมบอกนิดนึงผมไม่ได้ทำแค่ไผ่อย่างเดียวนะผมมีอ้อยคั้นน้ำนะครับมีท่อนพันธุ์อ้อยหลากหลายชนิดนะมันจะเป็นอ้อยเคี้ยวอ้อยควันอ้อยต่างประเทศอ้อยไทย ด้วยนะครับ ส่วนไผ่บงหวานในปีหน้านะครับปีหน้า โอเคครับขอบคุณครับ